ครับก็สวัสดีตอนเช้าครับตอนนี้ก็หกโมงน้อยๆครับกลับมายามกับดักหนู คือเก่าแล้วครับ หลังจากที่เฮา ทำการใส่ไว้เมื่อวานนะครับผลสิเป็นจั่งใดนะครับเฮาก็ ไปเบิ่งกันเลยครับ หลังแรกครับ เหยื่อขี้ไต้นะครับ โอ้ เหยื่อขี้ไต้ได้ผลนะครับ ได้ผลก็คือได้หนูน้อยนะครับ เป็นเหยื่อขี้ไต้ก้อนนะครับเมื่อวานนี้ ไอ้ยะ หนูน้อยก็มากินเลยครับเหยื่อขี้ไต้ อืม เดี๋ยว เคลียร์กับดักแป๊บหนึ่งครับ หลังนี่ลั่นนะครับแล้วก็เหยื่อเบิดครับ เข่าเบิดเลยครับ เออก็อาจสิเป็นการลั่นแบบ บ่หนูน้อยก็กับดักถือน้ำค้างแล้วครับเพราะน้ำค้างหลายครับมื้อนี้ น้ำค้างนี่หลายครับเปียกไปเลยครับ ก็เป็นช่วงของ หน้าหนาวครับปลายๆหน้าหนาวแล้วครับ หมอกก็เริ่มหลายครับ เนี่ยครับ หนูซิ่งหลายอีหลี ลั่นถิ่มก้อนหนูใหญ่เบิดครับ แม่ นี่โตหนูอ่ะ อืมหลายอีหลีครับหนูซิ่ง มากวนหนูใหญ่ก่อนนะครับ โอ้พี่น้อง ของแท้ครับนี่ พุ่นอ่ะ ไม่หนูใหญ่ครับ นั่งกูดจูดด้วยครับ ไม่ห้อยมันดิ่นมาสั่น ว้าผลครับ โอ้ตัวใหญ่ครับครับมัน ขอเคลียร์แป๊บนึงครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วครับหลังประมาณมันก็ลั่นนี่แหละครับ ลั่นแทบทุกหลังเลยนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมหรือมั้งครับ หนูซิ่งครับ ลั่นหนูซิ่งครับ อย่างต่อเลยครับ เนี่ยครับ มีแต่แนวเดียว อืม มันเป็นดงหนูซิ่งตัวครับนี่ นี่อีกหลังหนึ่งครับ โอ้น่าเชื่อนะครับเนาะ เบิ่งว่ะพี่น้อง หนูซิ่งติดสองตัวในหลังเดียว หนูซิ่งมันหลายครับ หมอกหลายครับคักแย่งไปเหลี่ยมมาภาพอยู่ครับ อืมมีแต่แนวเดียวครับ แนวเดียวนี่บ่แม่นหนูใหญ่เลยครับแนวเดียวนี่หนูซิ่ง มันเป็นป่าหญ้าป่าเขาเก่าครับหนูซิ่งอาจจะ หลายจักหน่อย ครับ เพราะว่า เคยได้กินข้าวอะครับเคยอยู่ป่าเขาก็ อาจจะสิอาจจะยังอยู่อยู่คือเก่านะครับ ก็เลยเฮ็ดให้มัน ค่อนข้างที่จะหลายนะครับ อันนี้มีโตนะครับ โอ้ มันหนูหยังล่ะครับเนี่ย ลูกหนูบ่ เดี๋ยวเคลียร์แป๊บนึงครับ หลังต่อมามีตัวนะครับ ที่ผมถ่ายรีวิวหมู่บ้านเนี่ยครับ หนูที่ทำเลสวยๆนะครับที่ว่ามันโผล่หัวออกมานะครับ ก็โดนครับ ก็หนูใส่หน่อยครับกับบ่ใหญ่ปานใดครับ ขออนุญาตเคลียร์แป๊บนึงครับ ดังนี้ก็ลั่นนะครับ ก็เหมือนเดิมแหละครับดันแล้วเหยื่อหมดนะครับ แล้วก็บ่ต้องแปลกใจครับ มันเป็นหนูซิ่งแน่นอนนะครับหนูซิ่งหลายครับ ปลาหญ้า ก็เริ่มแจ้งแล้วครับ อากาศดีครับ อากาศหนาวนะครับ ก็นี่ก็หกโมงกว่าแล้วครับ แต่ว่ามันยามบ่ทันเบิดนะครับ มันเหลืออยู่ประมาณจากหกหลังครับ เหลืออยู่ประมาณหกหลังเจ็ดหลังเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันต่อเลยครับหมายต่อมาก็เป็นป่าหญ้าครับป่าหญ้าเมื่อวานนี่ครับ ก็ใส่ติดๆกันนี่แหละครับ ก็บ่ลั่นนะครับร่องรอยหนูก็มีนะครับเมื่อวานนี่เป็นหนูน้อยนะครับร่องรอยมันนี่ครับมันก็ลั่นทุกหลังนะครับเกือบลั่นลั่นเกือบทุกหลังนะครับก็น่าจะเป็นหนูซิ่งอะครับคือกันล่ะมันหลายนะครับคือเก่าครับอืมหมายดีบ่ค่อยมีตัวนะครับคือปลานั่นนะครับคือปลาเขาปลาปลานั่นอันนี้มันมันมันเป็นปลาหญ้าครับมันบ่แม่นปลาเขานะครับเมื่อกี้เป็นปลาเขาเก่าเขาครับอันนี้ทางหนูดีแต่ว่าหนูบ่บ่มานะครับบ่มากินนะครับมาฮอดหลังนี้แหละครับมีโตนะครับหลังนี้ครับเป็นหนูน้อยครับตามที่เขาเห็นห้อยมันไว้ครับโตก็จะประมาณนี้ล่ะก็มีโตให้เห็นครับหนึ่งตัวนะครับขอเคลียร์แป๊บหนึ่งครับครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะจบส่ำนี้แหละครับได้สามตัวครับกับดักประมาณจักยี่สิบสิบกว่าหลังนี่นะครับก็ได้ส่ำนี้ก็บ่เป็นหยังครับก็ถือว่าหมานอยู่ครับหนูซิ่งหลายครับฝากรับชมแล้วก็แนะนำกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันมีอย่างดีๆนะเฮาสิมาแชร์กันนะครับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ